สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Motor Intrend ครับ วันนี้เรา cross กับ All New Honda PCX หนึ่งหกศูนย์ นะครับ วันนี้ chapter ที่ หก แล้ว วันนี้เป็นภาพรวมครับว่าคันนี้เป็นอย่างไรนะครับ และคำว่า All New หลังจากก่อนหน้านี้ที่เราเล่าไปทั้งหมดเนี่ยมันรวมกันและ feeling เป็นอย่างไร คือต้องบอกครับว่าอย่างแรกในความใหม่ Fairing ใหม่ เฟรมใหม่นะครับ ความทันสมัยทั้งหมดที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบส่องสว่างทั้งหมด ด้านหน้า ไฟหน้าไฟเลี้ยว ด้านหลังไฟเบรกไฟเลี้ยวทั้งหมดเป็น แอล อี ดี นอกจากนั้นในความทันสมัยครับก็ยังแฝงไว้ด้วยความหล่อเหลานะครับก็ในเรื่องของการดีไซน์สรีระของตัวรถทั้งหลายแหละส่วนทรงอกบนครับด้านนี้เอวเนี่ยถือว่าข้อทีเดียวเชียวลงมาเนี่ยทำให้ผู้นั่งสามารถจะวางเท้าได้โดยขาไม่กางด้วย อันนี้คือดีไซน์ที่ออกแบบมาเพื่อให้ ตัวผู้ใช้งานและผู้ซ้อน มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ถัดมาครับก็คือเรื่องของความทันสมัยในเรื่องของมาตรวัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบอกทริปนะฮะบอกอัตราสิ้นเปลืองตอนนี้นะครับบอกว่าตอนนี้เรามี Honda Selectable Torque Control ที่พัฒนาจาก อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี ซึ่งใช้ในสนามแข่งมาด้วย แล้วก็ถูกจำลองเรียกว่าถอดออกมา แล้วก็นำมาใช้ในคลาส หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเก้า ซีซี อย่าง All New PCX หนึ่งหกศูนย์ ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ส่วนทรงองค์เอวอย่างที่เห็นถ้ามองด้านข้างเนี่ยน่าจะทิ่มๆหน่อย ท้ายเนี่ยจะเชิดๆนิดนึงนะฮะ มีระยะ Travel Choke ที่ดีนะครับ เบรกหน้า เอ บี เอส ให้มา เบรกหลัง Disc Brake รวมไปถึง Honda Selectable Torque Control ทำงานร่วมกัน มีนี่ฮะ ยางรองตุ๊กตาแฮนด์แบบโพลีคลอโรพีนซึ่งทำให้การขับขี่นั้นนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น นะครับ มี ช่องเก็บของใต้เบาะอย่าง U-Box ที่ใหญ่ถึงขนาด สามสิบ ลิตร คุณพระช่วยหมวกใบใหญ่ขนาดนี้ยัดลงไปได้นะครับ นอกจากนั้นตำแหน่งวางเท้าที่ขยายใหญ่ขึ้นอีก นี่ด้านนี้ นะครับขยายใหญ่ขึ้นอีกทำให้ผู้ขับขี่วางเท้าได้อย่างทะมัดทะแมงมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นอัตราเร่งของเครื่อง อี เอส พี Plus ใหม่ที่มีการขยายความจุ ซี ซี ขยายลิ้นเร่ง ขยาย Air Box รวมไปถึงระบบระบายไอเสียใหม่ มันมีเหตุผลอะไรครับ ที่จะทำให้ All New PCX หนึ่งหกศูนย์ ขี่ไม่สนุก ไหนเล่าให้ฟังสิ ติดมือตั้งแต่สตาร์ทละครับ เชื่อผมเถอะ อย่างน้อยที่สุดเนี่ย หาลองดูฮะ ผมเชื่อว่าใกล้ตัวคุณมีเป็นเจ้าของแล้วแน่นอน ถ้าหากว่าอยากจะขี่ All New PCX หนึ่งหกศูนย์ แล้วไม่อยากลองต้องเป็นเจ้าของครับ กิเลสเราระงับได้ด้วยการจองเท่านั้นสำหรับวันนี้ครับ ฝากไว้แล้วกันกับ All New PCX หนึ่งหกศูนย์ คันนี้นะครับ ครบถ้วนจบทุกกระบวนความแล้ว วันนี้ผมนัดเสร็จอาจารย์จาก Motor Intrend ลานะฮะ เราเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ